สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมแท้รุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นงานทอมือนะครับผมแบบ mono นะครับผม จะเป็นงานทอแสกแบบ mono นะครับผม จะเป็นงานทอโป่งนะครับผม สีของสินค้านะครับจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม ตัวงานนะครับผมดัดมาจากโรงงานเลยนะครับผม หรือลูกค้าจะเอาไปดัดเพิ่มเติมได้นะครับผม วิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหมุนรายละเอียดรอบทรงนี้ให้ดูกันนะครับผม ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม ด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผมเราสามารถย้อมทำสีได้ด้วยตัวเองเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมผมจัดส่งให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมต่างจังหวัดนะครับผมจัดขนส่งให้นะครับลูกค้าและแต่ลูกค้าระบุมานะครับผมว่าให้จัดส่งขนส่งไหน ขนส่งไหนนะครับผม หรือลูกค้าอยู่ไกลนะครับผมลูกค้าไม่สะดวกมาดู วิกผมด้วยตัวเองนะครับผม ร้านผมนะครับมีบริการนะครับผมวิดีโอคอลดูสินค้าจริงนะครับผม ให้ลูกค้าดูสินค้าจริงนะครับผมลูกค้า อยากดูตรงไหนเราก็ให้ดูตรงนั้นนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ